คุณที่ ขอบคุณที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
ถ้า แต่อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากขอบคุณ
อะไรลูก พูดมาเลย
ขอบคุณ คนบนฟ้าก็คือพ่อครูค่ะ
ทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่าคือใครนะครับ
เขารู้ครับผมเป็นพ่อครูของน้องนุ่นนะครับ ในวันนี้นะครับก็ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จแล้วขอให้คุณครูที่อยู่บนฟ้านะครับได้รับรู้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดขึ้นจากการสั่งสอนของท่านครับ ครับ
เราจะพูดเสมอว่า ถ้าหากว่า ไม่มีเวทีแสงแรก ก็ไม่มีใครรู้จักนุ่นเนตรหรือดำดงในวันนี้แน่นอน จะผ่านไปกี่ปี หนูก็ยังคงขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณพ่อครูหมนรัก ขอบคุณแสงแรก ก็คือเวทีศรรามน้ำเพชรค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีลูก
และณตอนนี้ หนูรับรู้ได้แล้วว่า พลังรักมันยิ่งใหญ่แล้วก็มหาศาลมากสำหรับหนู จะผ่านไปนานแค่ไหนหนูจะไม่มีวันลืมเขา หนูอยู่ตรงนี้ ณ ปัจจุบันหนูขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีจากบ้านบารมีทุกๆคน ขอบคุณ พ่อ พ่อนึก แม่ไหม แนท แล้วก็นุ
ใครอ่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ ก้าวผ่านอะไรมาด้วยกัน
ครับผม
มาเร็วๆลุกมาเร็วๆ
มาแล้ว
เนี่ยสำคัญสุด ว่าแล้ว
พ่อมานี่ มานี่
เราเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่
<laughs> อะไรนะ
ให้ทาย
ถ้าให้พ่อถ่ายนะทุกคนเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ถ้าพ่อถ่ายนะ เพราะว่าแหวน <laughs>
พอไม่ต้องพูด
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดเลย
เอ่ออันนี้ก็เป็นของขวัญนะครับจากผมก็ตั้งใจ เลือกมาให้นะครับก็ได้มาเป็นเดือนๆแล้วแอบซ่อนเขาอยู่ไม่ให้เขาเห็น อ่ะลองแกะดูนะครับ
ค่ะ
พ่อดี
อุ่นลุ้นน่ะ ชัวร์
ๆหนึ่ง
แหวน
เพิ่งเพิ่งเอาจะเพิ่ง
เปิดเลยครับ เปิดเลย
โอ้โห
อันนี้ถ้า
อันนี้เป็นสร้อยนะครับก็
อันนี้อันนี้
ตอนนี้ เอาสร้อยไปก่อน
โอ้โห
นะ แต่ว่า เดอะแหวนเนี่ยมาทีหลัง
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผมดูจากสายตาแล้วน่าจะเป็นสร้อยที่นุ่นอยากได้มากๆครับใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สร้อยนี้ก็เป็นสร้อยของแวนคีฟนะครับก็ถึงจะเล็กนะครับแต่ว่า อืม
แต่พอ
เล่นลิเกมาสองเดือนเอาไปซื้อสร้อยเส้น
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เท่าไหร่
หนึ่งแสนบาท
โอ้โห
ขอบคุณครับ ใส่เลยก็ได้
อ่ะ
ใส่เลยใส่เลย สวมเลย
ใส่เลย ของแพงใส่ยังไงวะ อ๋อโอเค
ไม่ต้องมือสั่นลูก ไม่ต้องมือสั่นเพราะอีกหน่อยต้องเสียเยอะกว่านี้
นะครับ เชิญเลยครับ
ถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณนะคะ
สวยเลย
นุ ขาดอะไรไปอย่าง ขาดอะไรไปอย่าง วันเกิดนุ่นวันเกิดนุอ่ะนุ่นเขาพูดว่าเออ happy birthday นะพระเอกของฉัน
ผมกำลังจะพูด
เออ ไม่ใช่
คุณไม่ไม่ต้องบอกผมเลยเรื่องพวกนี้
เออ
ผมนอนคิดมาเป็นเดือนแล้ว
เอางี้ให้เราเราให้เขาอยู่กันสองคนแล้วกัน
เออเราไปดีกว่า
เออไปเถอะ
ไปไป
ไป
เขาไปแล้วนะ
เอ่อ อันนี้แล้วก็เป็นเค้กนะครับจากดอมลิเกโอป้านะครับก็มอบให้กับน้องนุ่นนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นของดอมลิเกโอป้านะครับก็
ค่ะ
มอบให้กับน้องนุ่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับนางเอกของผม
นี่โอ้โห
<laughs> แหม ผ่านมาเดือนเดียวเอง เอาคืนไว้นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวนั่งอยู่กันก่อน จนจบในท้องเรื่องแล้วเดี๋ยวไป happy birthday กันข้างล่างต่อ ตกลงไหมคะ หนูอยากจะ ทำอะไรสักอย่างแต่ติดพวงมาลัย เอ่อ เดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวเอาพวงมาลัยออกก่อนนะคะ
ขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวเราทำการแสดงกันต่อนะครับขออนุญาตเก็บพวงมาลัยนะครับจะได้สะดวกต่อการทำการแสดงลิเกนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณนะ
ระวังระวังสร้อยนะครับระวังสร้อยขาดนะครับ พอดีเจ้าของเขากลัวขาดครับระวังนะครับ
นะครับนางฟ้าของบ้านบารมี นะครับ อดใจรอสักครู่เดียวนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่งเสียงให้กับเธออีกสักครั้งครับนี่ โอ้โห ซาบซึ้งใจจริงๆครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ